สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวรถไถรถแทรกเตอร์ อยู่กับช่องดั้มน้อยรถไถซิ่งครับผม กับงานปลูกอ้อยอีกแล้วครับ มื้อนี้สิมาปลูกอ้อยร่องเดียวครับมื้อนี้ เพื่อประหยัดต้นทุนประหยัดพันธุ์อ้อยครับ กับพันธุ์อ้อยงามๆ ครับพี่น้องครับ เห็นครับพี่น้อง แปลงนี้ผมเคยถ่ายลงยูทูบนะครับพี่น้อง ยอดวิวนี่โอ้ยหลายพันอยู่ครับ กับอ้อยร่องเดียวเพิ่นถืกใจ เจ้าของอ้อยเพิ่นถืกใจ เพิ่นก็เลยเอาอีกสั้นว่าปีนี้ ยกขึ้นนี่เบ่งอัดๆ เลย โอ้ย งามหลายครับพี่น้อง พันธุ์อ้อยครับ เห็นครับ แม่เจ้าของไฮ่ตัดอ้อยอยู่ทางพุ้น บ่เห็นดอก มืด อยู่ในฮ่ม ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งการปลูกกันเลย ว่าสิเป็นจั่งใดกับการปลูกอ้อยร่องเดียวครับผม ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิอธิบายให้ฟังก่อนว่ามันลงแบบใดนะ กับการลงของอ้อย ปลูกอ้อยร่องเดียว ปกตินะครับพี่น้อง เครื่องตัวนี้ มันสิสามารถปรับไอ้นี่ได้ครับ ปรับกาดกันอ้อยมันได้ แต่ว่าผมดันไปเชื่อมติดเบิดแล้ว เป็นอ้อยร่องคู่เบิดแล้ว กันที่แกะแกะยากครับ ก็เลยใส่สูตรแบบยัดสลับฮูครับผม ใส่สูตรนี้เลยดีกว่า เอามาเบิ่งครับพี่น้อง ว่ามันเป็นจั่งใด นี่ครับ มันสิลงเป็นฝั่งแบบนี้ครับผม สมมุติว่าเนาะพี่น้องเนาะ สมมุติว่า <laughs> สมมุติว่า มันคือย้อนเสียงแต่ อันแถวนี้มันสิลงฝั่งทางนี้ครับ นี่พี่น้องเห็นลำอ้อยป่ะครับ หัวร่อง อันนี้ขากลับ ขาไปเฮายัดฮูนี่ ขากลับร่องต่อมา เฮามายัดฝั่งทางนี้ครับ เพื่อให้ เวลาเกิดมันก็เกิดกลางเก่าแล้วครับ เวลานั้น เกิดถือว่าโอเคครับผม เดี๋ยวกินน้ำกินท่ากัน เดี๋ยวสิปลูกให้เบิ่งครับบัดทีนี้ ครับพี่น้อง หลังจากที่เฮาปลูกร่องเดียวสาธิตให้พี่ๆ น้องๆ ได้เบิ่งแล้วเนาะ บัดนี้เฮามาเบิ่งผลงานของอ้อยร่องเดียวครับผม นี่ครับ ระยะร่อง ความห่าง 150 ถึง 160 เซนติเมตรครับผม อันนี้เป็นอ้อยตอที่ 2 นะครับ โอ้ เป็นตอที่ 2 เป็นอ้อยปีแรกครับ อ้อยตอแรกครับ นี่นะครับ อ้อยร่องเดียวครับผม ดูความหนาของเขาครับ ร่องมันห่างกันจริงครับพี่น้อง แต่ว่าลำมันเสมอ ลำใหญ่ดีครับ แตกกอดีครับ โอเคครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ให้นะครับ เป็นกำลังใจให้ทางช่องหน่อยเด้อ ขอให้พี่น้องชาวไร่อ้อยหมานๆ ครับปีนี้ กับอ้อยตันละ 1,400 1,500 แถวบ้านผม 1,600 แล้วครับผม 1,600 มีเบรกพร้อม ทางอื่นเป็นจั่งใดคอมเมนต์มาได้เลยครับ ขอบคุณครับผม